สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า นะครับ <coughs> แล้วก็สอบถามตัวสร้อย Rose Quartz เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ นะครับ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า นะฮะ <coughs> โอเค ก็มีคนถามเหมือนกันว่าแล้วจะทำสีอื่นไหมนะครับ ก็น่าจะทำนะครับ แต่เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ในชุมชนของช่องนะฮะ เพื่อแจ้งทราบนะครับ เจอ <coughs> ไปทำบุญที่วัด พุทธรังสีไมอามี่นะครับ เจอ เอฟ ซี ด้วยก็ดีใจที่ได้เจอนะฮะ และดีใจที่ไปทำบุญกันนะครับ โอเค <coughs> ก็ยังไงก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ แล้วก็พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะฮะ พร้อมแล้วนะครับ ไปเริ่มพร้อมๆกัน ชาวราศีพฤษภนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะ สัปดาห์นี้ โอ้ Three of Cups นะฮะ โอเค เรื่องวุ่นๆ เรื่องยุ่งๆ เรื่องดราม่านะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ ถือว่าโสดก็ดีกว่านะฮะ สำหรับสัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภนะฮะ ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์เป็นลักษณะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ ด้วยพลังงานของเอ่อ Three of Cups ไอ้ครั้นที่ผมจะเลี่ยงไม่พูดเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็คงจะไม่ได้ เพราะว่ามันออกจะ ยังไงอะทนโทษขนาดนี้นะครับผม Three of Cups เป็นลักษณะที่มีสองส่วนก็คือรักสามเศร้านะครับ หรืออ่าเขาเรียกอะไร มือที่สามนะฮะพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าต่างกันยังไงรักสามเศร้ากับมือที่สามเนี่ยรักสามเศร้าเป็นลักษณะที่ยังไม่มีใครตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะครับผมทุกคนยังมีอิสระ แล้วก็ยังเลือกได้โดยที่ไม่ผิดนะ แต่ว่ามือที่สามเนี่ยเริ่มที่จะเขาอยู่กันสองคนดีๆนะฮะแต่ว่ามี อีกส่วนหนึ่งเข้ามานะครับเข้ามาขั้นกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเจอดราม่าซึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อย ชอบหรือว่าไม่ชอบที่จะรับมือกับเรื่องของดราม่าดราม่านิดนึงนะฮะสัปดาห์นี้เนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภก็โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์เพียวๆเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่เชิงในเรื่องของโรแมนติกนะอาจจะไม่ใช่แฟนอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนนั่นก็เพื่อนเรานั่นก็เพื่อนร่วมงานนี่ก็ลูกค้านั่นก็ซัพพลายเออร์นะฮะเป็นลักษณะที่ฉันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วฉันจะเอายังไงดีตัดสินใจลำบากนะครับ โอเคสำหรับในโหราศาสตร์นะฮะในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเปิดสัปดาห์นี้ด้วยเรื่องอะไรนะฮะวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับถ้าพร้อมแล้วนะผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์จะแตกต่างกับโหราศาสตร์ไทยนะเกณฑ์ราศีก็ดูใน description นะครับรายละเอียดของคลิปด้านล่างได้นะ โอเคคนส่วนคนไทยส่วนใหญ่จะคุ้นกับโหราศาสตร์ไทยนะหรือไม่ก็โหราศาสตร์บาลีนะครับอ่ะ โหราศาสตร์เวดิก คราวนี้ ในวันที่สี่ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีธนูนะครับและอยู่ใกล้ดาวจันทร์อยู่ใกล้ ดาวอังคารนะครับดาวจันทร์อยู่ใกล้ดาวอังคารนี้เป็นลักษณะที่ มีประเด็นนะฮะในวันนี้เนี่ยจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะประเด็นในลักษณะไหนผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นลักษณะคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางแล้วเน้นนะฮะเป็นการเดินทางไกลเพราะว่า ตัวดาว ศุกร์กับดาวจันทร์เนี่ย สถิตอยู่ในราศี ธนูทั้งคู่นะครับแล้วก็ธนูเนี่ยในภาพรวมเนี่ยมันในเชิงของโหราศาสตร์มันหมายถึงการเดินทางไกลนะครับหรือว่าการตั้งเป้าหมายระยะไกลเพราะฉะนั้น จุดหนึ่งสำหรับวันนี้เลยนะดาวจันทร์นะครับเอ่อ conjunction หรือทับกับดาวศุกร์ดาวจันทร์ conjunction ดาวศุกร์นี่เป็นถือว่าเป็นการ เจอคนที่ถูกใจหรือเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะแต่ว่าเป็นความเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะที่มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องคุณเองอาจจะเจอคนที่ปิ๊งถูกใจจากการเดินทางนะหรือว่าอาจจะไปเจอคนที่เคยคบนะฮะอรินะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อริคู่คู่คู่นั่นแหละค่ะหมอนั่นแหละอริ <laughs> ก็ <coughs> เขาเรียกอะไรนะ คู่รักตัวร้าย <laughs> นะครับผม <laughs> อาจจะเป็นเจ้าเจ้ากรรมนายเวรในชาติใดชาติหนึ่งก่อนหน้านี้นะฮะโอเคไหม อ่ะ <coughs> ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับผมสถิตอยู่ในราศีธนูเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะเจอความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากการเดินทางนะฮะเพราะฉะนั้น ใครที่โสดนะครับถือว่า ก็ไปเดินเตร่ๆเลยแล้วกัน <laughs> หมอคะเดินเตร่ๆที่ไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับคำว่าเตร่ๆใน ในในความหมายของผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น physical อย่างเดียวก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบเดินทางแต่ว่าผมคิดว่าเดินทางเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ดีคือ adventure หรือ adventurous ในลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าในเชิงของการท่องโลกอินเทอร์เน็ตนี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะนั้นเหมือนกันเพราะว่าใช้พลังงานของราศีธนูเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น คุณเองอาจจะเจอมีเกณฑ์ที่ในวันนี้เจอเกณฑ์มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางจากการเข้าไปอยู่ในชุมชนเข้าไปอยู่ในฟอรัมหรือว่าไปเจอเอ่อ คนที่อาจจะหนูไม่โฟกัสเรื่องคู่ค่ะหนูอาจจะเจอเพื่อนหนูอาจจะเจอคนที่เขามีแนวคิด ใหม่ๆแล้วก็เจอคนใหม่ๆเจอได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับเนี่ยก็คือประเด็นของดาวจันทร์ที่สถิตอยู่ในราศี ราศีธนูเออซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการ มันเป็นการเปิดโลกทัศน์นะเพราะฉะนั้นในวันจันทร์เนี้ยวันวันเนี้ย เป็นเป็นอะไรที่มีการเปิดโลกทัศน์ที่ดีสำหรับตัวคุณนะฮะต่อไปนะครับผมในวันที่ห้าดาวจันทร์ยังคงสถิตอยู่นะครับธีมยังเป็นลักษณะเดิมแต่ว่าไม่ได้ทับกันจริงจังขนาดนั้นแล้วนะก็คือดาวจันทร์จะเริ่มฉีกออกมานะครับถ้าคุณดูนะห่างจริงๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทับกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันมากแล้วนะฮะก็ถือว่าวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่ จะเจอคนที่ถูกใจจะเจอ โจทย์เก่าไม่ใช่เจอแฟนเก่าเจอ ลูกน้องเก่าเจ้านายเก่า ภรรยาสามีเก่าของคุณหรือคนที่ คุณเคยพูดคุยกันในอดีตเนี่ยนะครับทั้งในทั้งวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเพราะว่า <coughs> ตัวดาวจันทร์ยังอยู่ใกล้กับดาวศุกร์อยู่นะครับผมเออโอเค คราวนี้เราไปกันต่อนะ วัน วันพุธ วันพุธเป็นยังไงนะครับวันวันพุธวันพุธเนี่ยมีดาวดาวจันทร์เนี่ยเข้ามาอยู่ใน <coughs> ราศีมังกรนะครับผมแล้วก็ ดาวพุธนี่อาจจะรู้สึกว่าโอเคเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะ จัดการนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อมีการพูดคุยเรื่องของครอบครัวโดยเฉพาะเวลาพูดถึงดาวเสาร์เราก็จะเห็นคนที่เป็นทำหน้าที่นะครับคนที่เป็นพ่อนะครับเป็นบิดาเป็นพ่อ father daddy ทั้งหลายนะฮะไม่รวม sugar daddy นะ <laughs> มีคนถามว่า sugar daddy คืออะไร <laughs> เอ่อ sugar daddy ก็คือป๋าป๋า <laughs> ป๋าที่เลี้ยงเด็กๆอ่ะเล็กไม่ใช่เด็กเล็กๆจริงๆอ่ะแต่เด็กสาวๆอ้อๆแบบนั้นน่ะนั่น sugar daddy ครับ <coughs> คราวนี้ ดาวจันทร์นะครับสถิตอยู่ในราศี มังกรแล้วกำลังเข้าใกล้ยังไม่ใกล้แต่กำลังเข้าใกล้พลูโตนะครับผมซึ่งเป็นลักษณะที่เตรียมเขาเรียกอะไรดี เตรียม เตรียมตัวเพื่อที่จะจัดการ จัดระเบียบอะไรบางอย่างนะฮะหรือว่าคุณเองอาจจะกำลังเข้าไปอยู่ในโครงสร้างมีการย้าย organize นะฮะพูดถึงในเรื่องงานมีการย้ายองค์กรมีการย้ายเจ้านายลูกน้องเตรียมตัวนะยังยังอาจจะยังไม่ได้ย้ายนะครับแต่เตรียมตัวไว้เพราะว่าในวันพฤหัส อ่าวันพฤหัสเนี่ยถ้าคุณเห็นดาวจันทร์จะใกล้กับดาวพลูโตมากๆนะครับก็คืออยู่ที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบเก้าองศาเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าทับนะเอ่อทับพลูโตเพราะฉะนั้นวันพฤหัสนี่แหละเป็นลักษณะที่คุณเองมีเกณฑ์ที่อาจจะมีการย้ายงานนะมีการย้ายองค์กรนะครับหรือว่ามีการเขาเรียกอะไรทำในส่วนของ สร้างระบบ นะโครงสร้างใหม่หรือว่ามีเรื่องของการใช้บังคับใช้กฎนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่ เอ่อเราเตรียมตัวไว้วันพุธไว้ถ้าเราเตรียมตัวดีโดยเฉพาะในเรื่องงานนะก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวได้เร็วแล้วก็เข้ากับ กฎหรือองค์กรมีเกณฑ์ที่จะเจอลูกน้องใหม่ๆนะครับถ้าเกิดคุณเป็นระดับหัวหน้างานนะฮะหรือตัวคุณเอง จะเจอเจ้านายใหม่ๆนะมี dot line มีการ reorganize นะฮะถ้าใครทำงานเนี่ยในองค์กรเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ ช่วงเวลานี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ reorganize นั่นเองหรือว่ามีการแบบคุณเองไป under ใครไป report ใครไปใครจะเป็นเจ้านายคุณใครจะมามา report คุณมาเป็นลูกน้องคุณในลักษณะนี้นะครับเออเพราะฉะนั้นเออก็ ในช่วงนี้ก็เตรียมตัววันพุธวันพฤหัสนะฮะไปดูซิวันศุกร์วันศุกร์เราควรจะศุกร์ใช่ไหม เป็นยังไงบ้างวันศุกร์เราเอ่อ <coughs> โอเค วันศุกร์ ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกุมภ์อ่าโอเค วันศุกร์นี้เป็นวันศุกร์ที่ตัวคุณเองจะล้ำล้ำได้แนวคิดใหม่ๆได้ไอเดียอะไรแปลกๆจากจากการ reorganize หรือการเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆเนี่ย ในวันพุธกับวันพฤหัสนะครับผมจริงๆแล้วสิ่งที่วันพุธเนี่ยเป็นการเตรียมตัวเฉยๆแต่วันพฤหัสเนี่ยคือการเจอลงมือหรือว่าปรับใช้ตรงนั้นส่วนวันศุกร์เนี่ยเป็นลักษณะที่เหมือนกับคุณเองเข้าไปแล้วจะได้ไอเดียใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากไอองค์กรที่ตัวคุณเองเข้าไปกฎใหม่ๆคือพูดง่ายๆว่าเริ่มไปทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกับไอตัวระบบตรงนั้นองค์กรตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นต้นสัปดาห์นี้ <laughs> ถ้าพูดถึงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะต้นสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะจัดการเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเป็นคู่ก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องในช่วงของเอ่อ ก่อนสุดสัปดาห์ปลายๆกลางๆนี่เป็นลักษณะเรื่องของคุณดิวอยู่กับเรื่องงานเนาะเออมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะอืมคราวนี้เราไปดูซิว่า แล้วเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงนะวันเสาร์นะครับผมดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีกุมนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคุณเองเอาความคิดจากวันศุกร์ที่ได้กฎเกณฑ์เรียนรู้หรือทำการบ้านมาเนี่ยมาคิดต่อในวันเสาร์เออเป็นลักษณะที่ทำงานล่วงเวลานะได้โอฟรีโอ thank you นะเพราะว่าทำในวันเสาร์นะอ่า หรือบางส่วนของพวกคุณนะถ้าเกิดคุณโชคดีนะคุณไม่รู้โชคดีหรือเปล่านะแต่เขาให้คุณทำ โอ ที นะฮะถ้าเขาจ่ายเงินคุณก็ถือว่าเป็น โอ ที นะ overtime นะคุณได้เงินเพิ่มแต่ถ้าเกิด หลายๆส่วนหลายๆครั้งสำหรับส่วนตัวของผมเองเนี่ยจะเป็น O free นะฮะเพราะว่าเลเวลของเราสูงแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นบริษัทเรียกว่า oh thank you oh thank you แบบนั้น oh thank you คือทำงานฟรีไม่ได้เงินเพิ่มจากเดิมนะครับอ่าเพราะฉะนั้น จะได้ไอเดียอะไรที่ต่อยอดจากวันศุกร์มานะครับมาถึงวันเสาร์นะแล้วเราจะไม่ได้พักเหรอเราไปดูนี่ว่าวันอาทิตย์เป็นยังไง วันอาทิตย์ดาวโอเคดาวจันทร์นะครับ ย้ายเข้าราศีมีนเรียบร้อยแล้วก็ ปะเขาให้เจอกับนี่เลยเจอกับอะไรครับเจอกับดาวเสาร์ดาวจันทร์เจอดาวเสาร์เป็นลักษณะที่เหมือนกับคุณเองเรียนรู้องค์กรใหม่ในช่วงของวันพุธพฤหัสวันศุกร์ได้ไอเดียใหม่ปรับตัววันศุกร์เสาร์เนี่ยกลับมาทำการบ้านเตรียมตัวแสดงว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกกับตัวคุณพอสมควรในสัปดาห์นี้เนาะ แล้ววันอาทิตย์ตัวคุณเองก็ อ่ะฉันเริ่มรู้ step แล้วอ่าเริ่มรู้ step เทพนะเพราะว่าดาวดาวเสาร์เอ่อโทษทีดาวจันทร์อ่าเขาเรียกว่าเข้าใกล้ดาวเสาร์ดาวจันทร์เข้าใกล้หรือ conjunction กับดาวเสาร์นั่นเองนะ แล้วอยู่ในราศีมีนด้วยเป็นลักษณะที่คุณเองจะ ปิ๊งไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะสื่อสารกับคนหมู่มากองค์กรมีมีความเป็นไปได้ที่ตัวคุณเองเตรียม present เตรียมโปรเจกต์จะเอาไปนำเสนอในสัปดาห์ต่อไปนะครับผมโอเคไหมช่วงต้นเป็นเรื่องของเรื่องของคนนะฮะจัดการคนจัดการความสัมพันธ์ ช่วง ปลายสัปดาห์กลางถึงปลายสัปดาห์เป็นเรื่องงานแล้วก็เป็นเรื่องของการคิดและได้ไอเดียใหม่เอาไปเสนอในสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะโอเคถือว่าดีนะสำหรับสำหรับ <coughs> สัปดาห์นี้นะในส่วนของดาวจันทร์นะครับผมคุณจะเห็นว่าดาวจันทร์เนี่ย เดินเร็วนะครับผม สองสาม วันเปลี่ยนราศี สองสาม วันเปลี่ยนราศีนะครับนั่นก็คือดาวจันทร์เขาถึงเรียกว่า Nooks and Cranny นะฮะ Nooks and Cranny ก็แปลว่านู่นนี่นู่นนี่ไปนู่นไปนี่นะครับผมเดินเร็วนั่นเองนะฮะ <coughs> อ่ะคราวนี้ มี aspect อะไรที่เป็นภาพใหญ่ออกมาอ่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของภาพที่เอ่อเป็นตัวคุณนะแต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้เรายังคงธีมอยู่นะครับผมธีมที่เราจะเราจะเจออยู่แน่ๆเลยก็คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสยังทำมุมเกือบจะ square กันพอดีเป๊ะนะฮะ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสผมก็ยังคงธีมไว้เหมือนเดิมเพราะว่าแต่ละดาวนะครับไม่ว่าจะดาวเสาร์หรือดาวพฤหัสยังคงอยู่ในราศีเดิมนะฮะโอเค ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศี เมถุนส่วนดาวเสาร์เนี่ยสถิตอยู่ในราศีมีนนะฮะก็ห่างกันเขาเรียกอะไรสามช่องราศีพอดีเนาะเพราะฉะนั้นก็จะ square กันแล้วก็ทำมุมเป็นลักษณะที่ มี มีแนวโน้มของการ เอ่อ เดินหน้า แต่ก็มีอะไรที่เหมือนกับต้องไปจัดการหลังบ้านอะ พูดง่ายๆว่าเหมือนเหมือนคุณได้รับมอบหรือว่ามีความเจริญเติบโต มีความก้าวหน้าอยู่ แต่ว่ายังต้องไปทำการบ้านหรือไปเตรียมตัวเพิ่มเติมเพื่อเพื่อผลักดันไอ้ เอ่อการพัฒนานั้นให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ คือมีการบ้านอยู่ไม่ใช่แบบสิ่งมันเป็นลักษณะที่มีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ คุณอาจจะได้เจอคนที่น่าสนใจ แต่คุณเองไม่เคยเจอคนที่เป็นลักษณะนี้เลย เขาแนวมากเลยค่ะหมอ เขาแบบมีแนวคิดเป็นส่วนตัว เขามีโลกส่วนตัวสูงมากๆ ส่วนหนูเป็นคนที่แบบ easy going อ่ะ ใครไปใครมาพูดคุยทักทาย เขาไม่เข้าใจหนูอ่ะ เขาแบบเขาบอกว่าหนูหนู flirt อ่ะ หนูแบบ เล่นหูเล่นตากับคนอื่น อาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเจอคนที่ ไม่เคยพบหรือเคยคบลักษณะนั้นมาก่อนนะครับ เราอาจจะต้องใช้ความเข้าใจใช้เวลาในการทำความเข้าใจในส่วนของเขาด้วยนะฮะ แล้วก็ <coughs> ดาวเสาร์ยังสถิตอยู่ในราศีมีนก็คือ คือมีข้อจำกัด ซึ่งข้อจำกัดนี้ไม่ได้เกิดจากตัวคุณ ข้อจำกัดนี้เกิดจาก เขาเรียกกรอบหรือว่าบริบทของสังคมในส่วนนั้น เพราะว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนนะฮะ ไอ้ดาวพฤหัสเนี่ยจะผลักดันหรือทำให้เกิด ความเจริญก้าวหน้าตรงนั้นเนี่ยก็ยังติดเรื่องของกฎเรื่องของระเบียบเรื่องของ เอ่อ จาจารีตประเพณีหรืออะไรบางอย่างนะฮะที่ทำให้มันยังผลักดันไม่ได้เต็มที่ แต่ผมเชื่อว่า ในส่วนนี้ มันเหมือนกับ ถ้าเกิดคุณเองหาจุดกลางนะเวลาเวลาสองดาวเนี้ยเจอกันเนี่ยมันมีหลายอย่างเลย แล้วก็เจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับผมผมเคยยกตัวอย่างอยู่แล้วว่า the great conjunction the great conjunction the great Jupiter Saturn conjunction ก็คือการทับนะเมื่อถ้าใครจำได้ช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับผม the great conjunction ของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ย ทำให้เกิดอะไรหลาย ๆ อย่างมากครับผม แล้ว conjunction ตอนนั้นเนี่ยเกิดในเดือนมีนาพอดี คุณถ้าคุณจำได้เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ เกิดอะไรขึ้นครับ ถูกต้องครับ จุดนั้นเป็นจุดที่ plane down อ่าคือห้ามบิน ห้ามเดินทาง ห้ามเดินทางข้ามประเทศ กักตัวนะครับผม ถูกต้องครับผมใช่ เรามี pandemic ตรงนั้น เราเรามีส่วนตรงนั้นเกิดขึ้น เรามี ส่วนที่ทำให้เกิด restriction หรือข้อกำหนดหรือการจำกัดตรงนั้น แต่ว่าแล้วคุณจะเห็นอะไร เนื่องจากเดินทางไม่ได้ ก็จะมีเทคโนโลยีหรือว่ามีโอกาสเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย ตุ้มขึ้นมา มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ออนไลน์นะครับผม เมื่อก่อนใช้ Microsoft Teams ไม่เป็นใช่ไหม ก็ใช้เป็นแล้ว ถูกไหมอ่าสำหรับส่วนตัวของผมในสายงานเนี่ย เราใช้ตัว Webex Cisco Webex ซึ่งก็คือคล้ายๆกับ Microsoft Teams เนี่ยแหละ ในการแชร์หน้าจอแล้วก็ประชุม Conference Call อยู่แล้ว ก็ก็ใช้อยู่แล้วนั้น ก็ไม่ต้องมี transition สำหรับผม แต่ผมเชื่อว่าคนหมู่มากนะ เนื่องจากเดินทางไม่ได้นะครับผม แล้วก็จะต้องเอ่อแยกนะ isolation desolation ทั้งหลายเนี่ยแยกกันนะ ไม่เดินทางเนี่ย ก็ต้องใช้เทคโนโลยี ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ถูกจำกัด และมีส่วนหนึ่งที่ขยายเจริญเติบโตสูงมากๆ นั่นแหละ นั่นคืออะไรครับ นั่นคือจูปิเตอร์กับ Saturn แต่รอบนั้นอ่ะมัน conjunction หรือมันทับกันนั่นเอง อันเนี้ยน้อยกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ อันเนี้ยคือ square นะ เป็น aspect หนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ยังคงธีมนี้ไว้อยู่ มีโอกาส แต่ คือถ้าผมจะพูดให้มันเห็นภาพง่ายๆนะ แต่มันไม่ได้ตรงตัวขนาดนั้น ก็คือมีบุญแต่กำบัง <laughs> นะครับ มีบุญแต่กำบังนะ โอเคไหม ในลักษณะนั้น และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ Saturn นะครับ ดาวเสาร์ นอกจากจะจูปิเตอร์แล้วเนี่ย ดาวเสาร์ยังเดินถอยหลังและถอยหลังตัวเข้าใกล้กับ ดาว เนปจูน เวลาดาวเสาร์เข้าใกล้กับดาวเนปจูนเนี่ย เป็นลักษณะที่คุณเองจะเจอสถานการณ์ที่สอบเทียบระหว่างอะไร ระหว่างความเป็นจริง ความเป็นไปได้ที่แท้จริงกับความเพ้อฝัน คือพูดง่ายๆว่า บางคนเนี่ยอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าทรัพยากร resource เงินทอง เวลาเนี่ย ไม่ได้มีเอื้ออำนวยให้เกิดขึ้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย เวลา Saturn Neptune เนี่ยคือภาพที่ฝันไว้ใช่ภาพจริงที่คุณต้องการหรือเปล่า เป็นลักษณะนั้น และเป็นช่วงเวลาที่จะเกิดการตระหนักรู้หรือว่า realization ก็คือเกิดการตระหนักรู้ระหว่างภาพที่คุณจินตนาการกับภาพที่มันเป็นจริงอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดให้ง่ายๆ ให้คุณเข้าใจง่ายว่า อ๋อ มันไม่ตรงปก หรือมันตรงปกก็ไม่แล้ว ก็ ก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าตัวคุณจะเป็นลักษณะไหน แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองแกะห่อเรียบร้อยแล้วอ่ะ อัน เขาเรียก unbox เรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่อยู่ข้างในอ่ะ มันใช่กับที่โฆษณาไว้หรือเปล่า หรือที่เป็นไว้หรือเปล่า เป็นลักษณะนั้นครับ ก็คือคุณจะได้เจอว่า เช็ค real เขาเรียก reality check ก็คือไอ้ข้อเท็จจริงเนี้ยปุ๊บขึ้นมาใช่กับที่คุณต้องการหรือเปล่า บางทีคุณเองว่า โอ้ ฉันอยากได้งานนี้ได้ อยากได้งานนี้ โอ้ เป็นงานที่สบายจริงๆเลย แล้วก็พอได้แล้ว แล้วรู้สึกยังไง เป็นลักษณะนั้น reality check นะครับผม นะ ก็ในสถานการณ์นี้มีสองดาวที่ผมเอามาฝากไว้นะครับผม ดาวเสาร์ดาวพฤหัส ดาวเสาร์เนปจูนยังมีดาวอื่นมีพลูโตอีกแต่ว่าเดี๋ยวจะติดไว้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน คลิปหน้านะถ้าใครต้องการปรึกษาส่วนตัวนะครับผมเป็นพลังงานเฉพาะตัวนะ อ่าก็เข้ามาแอดไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมก็ <coughs> วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอปองนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้โชคดีเทวารักษ์